วันนี้เราจะมาทำโจทย์ร้อยละเปอร์เซ็นต์กันค่ะ เปอร์เซ็นต์คือการคิดเทียบส่วนเป็นร้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือ ยี่สิบ ส่วนร้อย เปลี่ยนคำว่าของเป็นคูณ คูณ แปดร้อยยี่สิบ เป็นจำนวนใด ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ ข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ข้อต่อไปค่ะ สามสิบหก เป็นคือเท่ากับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์คือ สิบแปด ส่วนร้อย ของคือการคูณ จำนวนใดไม่รู้ให้เป็น x แก้หาค่า x หนึ่งร้อย หารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณกลายเป็น สามพันหกร้อย เท่ากับ สิบแปด คูณ x อยากได้แค่ x สิบแปด คูณอยู่ย้ายลงมาหารค่ะ สิบแปด หนึ่ง สิบแปด สิบแปด สอง ได้ สามสิบหก แสดงว่าจำนวนนั้นก็คือ สองร้อย ต่อไป สามสิบ เป็นคือเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ให้เป็น x เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์คือการส่วนร้อย เปลี่ยนคำว่าของเป็นคูณ คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ศูนย์ตัดศูนย์แก้หาค่า x สิบห้า x เท่ากับ สามร้อย เพราะว่า สิบ หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณเนาะได้ สามร้อย อยากได้ x สิบห้า คูณอยู่ต้องย้ายลงมาหาร สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ ดังนั้นข้อนี้ตอบ ยี่สิบ ยี่สิบ อะไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือจะตอบร้อยละ ยี่สิบ ก็ได้